สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ มาทำกุญแจรถ MG สาม นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้าเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer นะครับ ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ แท้ศูนย์ตรงรุ่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ดอกนี้นะครับเป็นดอกใหม่นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ของเดิมก็ใช้ได้นะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้เครื่องมือโปรแกรมผ่านตัว โอ บี ดี นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ หายเพิ่มใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมท MG สาม นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทด้วยกุญแจดอกใหม่นะครับ เหยียบเบรกครับ เสียบกุญแจ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนอกตัวรถนะครับ ดอกใหม่ก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ดอกเดิมนะครับ ของแท้นะครับ ล็อก ปลดล็อกของลูกค้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ